สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้พามากินไส้กรอกวุ้นเส้นพี่น้อง แต่ว่าฮ้อนฮ้อน จั่งใด๋สิกินได้ มื้อนี้เอามาห้าอันพี่น้องจ๋า แพ็คหนึ่งสิมี 10 อัน 10 มันฮ้อนอีหลีพี่น้อง โอ้ย ไส้กรอกวุ้นเส้น โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋สิกินได้ <laughs> มาจ้ะมา หิวข้าวแฮงแล้ว ฮ้อนอีหลีอีหว่า มีกล่องข้าวเหนียวมานำพี่น้อง กินปั๊บ ฮ้องไห้ปั๊บ โอ้ พี่น้อง สิกินได้บ่บักพริก อันนี้ก็ฮ้อน ฮ้อนอีหลี ผักโหระพา สลัดพี่น้อง ต้นหอมบักพริกนะ เข้ากันคัก อันไส้กรอกวุ้นเส้นโลตัสพี่น้อง แซ่บแซ่บ ข้อยซะมากินยากกินแค้น พี่น้องรู้สึกพะนะ นึกภาพออกบ่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ข้อยละงึด จนว่าน้ำตาแตก ปิ้งหม้อไร้น้ำมัน หม้อแอร์ไฟนะพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนเลิกฮ้อนโดนคัก ข้อยละงึด ทุลักทุเลคักอีหลีพี่น้อง ฮ้อนแบบ <laughs> ดาดกกลิ้นข่อยพุ้นเนาะ ลองเอาห่อผักเบิ่ง มันสิเซาฮ้อนบ่ ฮ้อนคือเก่า <laughs> จะฟ้าวกินบัดนี้ ทิ้งไว้จักชั่วโมงพุ้น ปิ้งแล้ว อันนี้ปิ้งแล้วกินเลยพี่น้อง หิวข้าว โหระพาก็บ่งามปานใดดอก แต่มันก็สิเข้ากันกับไส้กรอก คลิปใดคลิปนั้นพี่น้อง ทั้งไห้ทั้งกิน ขออภัยหลายๆ จ้ะ จื่อไว้บัดเนี่ย อย่าปิ้งแล้วกินเลยพี่น้อง ผู้ใดกินได้ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ฮ้อนเลิกฮ้อนโดนคัก มันคักมันแน่ตะ คักแน่หยัง ทรมาน ฮ้อนเลิกฮ้อนในคัก ทุลักทุเลคัก เอาแบบนี้พี่น้อง กินแบบทุลักทุเลเนี่ย แซ่บคักพี่น้อง แต่ว่าทุลักทุเลค่ะ ขออภัยหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามารับชมสุรดานะคะ พี่น้องจ๋า บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย มันทุลักทุเลโพดพี่น้อง